สวัสดีครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ขอลงพระกรุอีกสักคลิป องค์นี้ ผมก็ไม่รู้ไม่ทราบที่ว่าเป็นที่ไหน คาดเดาว่าน่าจะเป็นลพบุรี เป็นเนื้อตะกั่ว ออกสนิมแดงแล้วครับ สนิมแดงเป็นบางจุด เพื่อนๆท่านใดพอทราบที่รู้ว่าเป็นพระที่ไหน คอมเมนต์คุยกันบ้างนะครับ ตอนแรกที่ได้มาพระองค์นี้ก็ยังเฉยๆ สักพักหนึ่งดูไปดูมา พระองค์นี้ไม่ธรรมดาครับ พิเศษตรงตรงที่ว่าห่มจีวร ด้านขวา ปกติเราจะเห็นพระห่มจีวรซ้ายเปิดไหล่ขวา อันนี้ห่มจีวรขวาเปิดไหล่ซ้าย มันกลับกันกับพระทั่วไป เล่นหาพระมาก็ประมาณ สามถึงสี่สิบ ปี เพิ่งจะเจอนี่แหละครับ นึกไม่ออกว่าจุดประสงค์ที่เขาสร้างทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ก็เลยมาลงเอยเข้าใจว่า ช่างคงจะแกะบล็อกผิดด้าน ลืมไปว่าเวลาทำต้องกลับด้าน เหมือนมองกระจก ก็ฝากไว้พิจารณา ชมกันนะครับ ขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามา สวัสดีครับ โชคดีทุกท่านครับ